ผมขอประกาศวันนี้พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศเราจะเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผมขออาสาและขอโอกาสจากคนไทยทุกคน เลือกพรรคเพื่อไทยให้ไปจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้ผมและผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยทำความตั้งใจนี้ให้เป็นจริง ถึงแม้ ผมอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่จนเห็นภาพสุดท้ายที่คนไทยเท่าเทียมกันทุกประการ แต่ผมจะทำทุกทางเพื่อให้ลูกหลานของพวกเรามีสังคมและชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ ผมขอใช้เวลา พูดถึงสิ่งที่ผมจะทำ ในฐานะผู้นำของประเทศไทยคนถัดไป ความตั้งใจข้อแรก ผมจะยกระดับเศรษฐกิจประเทศไทยทั้งประเทศ ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง ด้วยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต ผมขอเน้นย้ำคำที่ว่า ทั่วถึง เนื่องจากที่ผ่านมา การกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างผลประโยชน์ให้กับคนไม่กี่กลุ่มในประเทศ ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำทางฐานะของครัวเรือน และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ภายใต้นโยบายของพรรคเพื่อไทย เราอาศัยเทคโนโลยีใช้ดิจิทัลวอลเล็ต ให้นำไปซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันได้ เติมเงินดิจิทัลให้คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปี ขึ้นไปทุกคนใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตรจากที่อยู่ตามบัตรประชาชน และต้องใช้ให้หมดภายใน หก เดือน รอบที่แล้ว ผมไม่ได้บอกว่าเราจะใส่เงินกี่บาท บางคนก็เดาเอาไปว่า ห้าร้อย บาทบ้าง พัน บาทบ้าง ผมขอประกาศวันนี้ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศเราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เงินดิจิทัลนี้จะอยู่ในมือถือของทุกคน และสามารถใช้จ่ายได้สะดวก ไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกต่อไป นโยบายนี้ จะก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเงินร้านค้าที่อยู่ในชุมชนจะขายของได้มากขึ้น ผู้ผลิต ทั้ง เอส เอ็ม อี จนถึงระดับอุตสาหกรรมจะขายสินค้าได้มากขึ้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับประเทศ ให้เศรษฐกิจกลับมาติดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนำไปสู่การเพิ่มค่าแรง เพิ่มรายได้ให้ประชาชน สร้างความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ในขณะที่รัฐบาลจะได้รายได้กลับคืนมาในรูปแบบของภาษี และยกระดับเศรษฐกิจทั้งประเทศอย่างเป็นระบบ ความตั้งใจข้อที่สอง ผมขอพูดถึงนโยบายการต่างประเทศ ผมจะช่วยหาตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ผลิตสินค้าไทย ส่งออกไปเมืองนอกได้มากขึ้น พรรคเพื่อไทยมั่นใจในศักยภาพของสินค้าไทยที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นโอท็อปหรือสุราพื้นบ้าน เราจะขยายตลาดจาก เจ็ดสิบ ล้านคน ให้โตขึ้นอีก หนึ่งร้อย เท่า ให้เข้าถึงได้ถึง เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลก ซึ่งจะนำรายได้มาสู่ประชาชนของเราอย่างมหาศาล ถ้าจะทำให้เกิดจริง เราต้องมีรัฐบาลที่ทำงานหนัก มีผู้นำที่ทุ่มเท ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย และผมจะทำงานหนัก เดินทางไปเจรจาด้วยตนเอง ทั้งเรื่องการค้าและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น การปราบปรามยาเสพติด การเลิกการเผาป่าที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อประโยชน์ของคนไทยทุกคน ในขณะเดียวกัน รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะยกระดับการเจรจาทางการทูต ผมจะทวงศักดิ์ศรีของพาสปอร์ตไทยให้กลับมา ให้คนไทยได้ไปเที่ยว ไปขายของ ไปประชุม ไปเจรจาธุรกิจสะดวกขึ้น และในขณะเดียวกัน ประเทศอื่นก็จะมาเที่ยว มาใช้จ่าย มากระตุ้นเศรษฐกิจของเราเช่นกัน ผมจะไปนั่งคุยไปเจรจากับบริษัทต่างชาติที่มีศักยภาพ ให้มาลงทุน ให้มาตั้งสำนักงานในประเทศไทยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงิน บริษัทเทคโนโลยีระดับโลก สตาร์ทอัพต่างๆ จะได้มีการสร้างงานสร้างอาชีพ นำองค์ความรู้มาพัฒนาศักยภาพของคนไทยอีกครั้ง เราจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย ตามนโยบายที่น้องอิงได้กล่าวไปในเบื้องต้น และทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสถานที่จัดงานคอนเสิร์ต งานหนัง งานโฆษณา งานแสดงสินค้า และงานแสดงศิลปวัฒนธรรมระดับโลก เราต้องทำให้คนทั้งโลกอยากมาจัดงานที่ประเทศไทยครับ So let me announce this to the world. Thailand will undergo a new transformation. We will re-enter the world stage. We will work to build a better future for Thais and the international communities.
ความตั้งใจข้อที่สามของผม เราจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ให้แข่งขันในระดับโลกได้ ประเทศไทยจะต้องเป็นฮับในการขนส่งทางอากาศทางรางทางเรือ ไม่ว่าจะเป็นการขยายสนามบินนานาชาติให้รองรับนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้น ให้เครื่องบินจากนานาประเทศต้องมาหยุดแวะรวมถึงเราจะขยายโครงข่ายรถไฟให้เชื่อมต่อจากเหนือจรดใต้ จัดการระบบตั๋วรถไฟของรถไฟฟ้า ทำให้ราคาเหลือยี่สิบบาทตลอดทั้งสาย เราจะเพิ่มความขีดความสามารถของท่าเรือที่เชื่อมต่อ เพื่อขยายขอบเขตการเดินทางของประชาชนและสินค้าต่างๆเราจะสามารถส่งสินค้าจากทั่วประเทศไทยไปสู่ตลาดโลกได้ นอกจากโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการค้าและการท่องเที่ยวแล้ว ผมจะบริหารทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ คนไทยจะได้พ้นทุกข์เราจะต้องทำให้ประเทศไทยไม่ท่วมไม่แล้ง มีพื้นที่ชลประทานมากยิ่งขึ้นใช้เทคโนโลยีมาช่วยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานร่วมกันโดยไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกเพื่อประโยชน์ของประชาชนและเกษตรกรทุกกลุ่มอีกเรื่องที่ผมให้ความสำคัญ คืออากาศสะอาด เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ ว่าพวกเราทุกคนจะต้องขอร้อง ให้รัฐบาลช่วยเหลือจัดการให้ประชาชนมีอากาศที่สะอาดหายใจ ผมมีความตั้งใจชัดเจน ที่จะแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ต้นตอ ผม ขอผลักดันพรบอากาศสะอาดให้สำเร็จ ทำให้สิทธิพื้นฐานสิทธิที่จะรับอากาศสะอาดคืนให้กับประชาชนทุกคน ความตั้งใจทั้งหมดที่ผมกล่าวไปนั้นทำได้จริง ผ่านนโยบายของพรรคเพื่อไทย ผมจะยกระดับครัวเรือนทั้งหมด ลดช่องว่างทางเศรษฐกิจ ทำให้ประเทศไทยสง่างาม มีที่ยืนบนเวทีโลกอีกครั้ง ผมอยากจะทำให้ความหวังของเราเป็นจริง ความหวัง ที่จะเห็นเห็นคนทุกกลุ่ม มีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกหลานของเรามีชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบัน เกษตรกร มีรายได้เลี้ยงชีพอย่างมีศักดิ์ศรี มีการสร้างงาน สร้างอาชีพที่สุจริต ประชาชนอยู่ดีกินดี ทุกคนมีสิทธิ์และเสรีภาพอย่างเท่าเทียมกัน เห็นรัฐบาลที่ทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง มีวินัยทางการเงินการคลัง ผู้นำประเทศให้เจริญก้าวหน้ามีจุดยืนในเวทีโลกอย่างภาคภูมิใจ ถ้าทุกคนเชื่อในความหวังนี้ว่าจะเป็นจริงได้ เชื่อในความหวังที่จะส่งต่อให้กับลูกหลาน เชื่อในความมุ่งมั่นของผมและสสพรรคเพื่อไทย ผมขอให้ทุกคนเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกเบอร์ยี่สิบเก้าเลือกผู้สมัครแบบแบ่งเขตของพวกเราทั้งสี่ร้อยคน เลือกทั้งสองใบให้แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน ถ้าผมได้โอกาส ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ผมจะอุทิศเวลาทั้งหมดของผม ทำหน้าที่รับใช้ประชาชน ทำนโยบายให้เป็นจริง นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศ คืนศักดิ์ศรี คืนความมั่งคั่ง คืนความภาคภูมิใจให้กับคนไทย เพื่อส่งต่ออนาคตที่ดีให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนครับ
คิดใหญ่ ทำเป็น